โยกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยวันนี้เราจะมาสุ่มกาชาเกม Tokyo Ghoul ผมมีตั๋วทั้งหมด 120 ใบ วันนี้เราจะมาสุ่มมาดูว่า SR จะออกกี่ตัวครับ ตั๋ว 120 ใบจะได้ SSR กี่ตัว ถ้าพร้อมแล้วรับชมกันเลย นี้ตัวที่ผมอยากได้ที่สุดก็ อยากได้โทกะนะ ตัวมันค่อนข้างเก่งนะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าว่าเราจะได้เกลือ หรือได้ของดี Let's go 10 ใบแรก มาจังหวะนี้ ขอดูแอนิเมชันเราจะสลับกันนะครับ ดูแล้วก็ข้ามไปโอ้โหข้ามเลยจังหวะนี้เกลือ ทีหนึ่งอะกดข้ามครับ เฮ้ยได้เจสัน ต้องไปต่อไปต่อ มารอบนี้ดู ขอสองลุงได้ไหม สองลุง โอ้โหเกลือรอบนี้ข้ามนะตับ เกลือ มา ไปเฮ้ยลุงหนึ่งอันเปิดมาเป็นลิซี่ผมได้แล้วโอ้โหได้เป็นที่อัพตัวมาครับตอนนี้เหลือ 70 ใบนะถ้าเหลือ 20 ใบผมจะเปิดทีละใบนะให้เป็นการประหยัดตั๋ว แล้วก็ลุ้นไปด้วยว่ามันจะได้ของดีตอนไหน นี่เรากดข้ามมาแล้วใช่ไหมงั้นมาดูกันอีกรอบครับไปโอ้โหเกลือ ข้ามเลยครับจังหวะนี้ปึ๊บเกลือฮะ มารอบนี้เรามาดูกันดีกว่าฮารากินิกกี้โอ้โหขี้เกลือจังวะ10 ใบแล้วนะเฮ้ยกดข้ามไหมปึ๊บโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่เกลือ เกลือจังวะอุตส่าห์ดองมันเป็นร้อยตัวไม่ถึง10ตัว โอ้โหหรือว่าสุ่มทีละ10ใบมันจะเกลือวะเดี๋ยวเรามาลองสุ่มทีละใบกันดีกว่าว่ามันจะไม่เกลือหรือเปล่ากดข้ามรัวๆเลยนะครับสุ่มทีละใบเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาครับลุ้นไหมเฮ้ยได้เจสันเฉยเทคนิคสุ่มทีละใบฮะเอาเรื่องเนนิชิกิ ปุ๊บ เรื่อยๆฮะ เฮ้ย ได้อีกแล้ว เฮ้ย สเต็ปทีละใบแม่งได้ว่ะ อุ้ย ใกล้หมดละ ใบสุดท้ายอะ ตูม ตอนนี้ผมกำลังดองเพชรนะครับ รอสุ่มตู้นี้นะครับ ตู้คาเนกินะฮะ ผมต้องมีเพชรประมาณ 30,000 ถึงจะการันตีฮะ ผมก็เก็บอยู่ครับตอนนี้ จะได้ตอนไหน ไม่ได้ตั๋วมาเพิ่มวะ ขอสุ่มแป๊บเผื่อได้ 10 ตั๋ว มา สีแดง เฮ้ย ได้สีเหลือง โอ้ ขอสีแดง สีแดง สีแดง โอ้ สีแดง สีแดงนี่เพื่อน โอ้ สีฟ้า แล้วสุ่มไปประมาณ เฮ้ย ทำไมกลายเป็น SSR เฉย แต่ไม่ใช่ SSR บวก เจสันนะ กับตัวนี้ที่เราได้มา ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่า เราไปสุ่มกันอีกสักรอบ จากเราได้ตั๋วฟรีมาอีกสามใบฮะ ปะ ตุ๊บ นิชิกิ ตุ๊บ อื้อหือ ใบสุดท้าย โล่งโจ้งฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันต่อนะครับ สำหรับ EP หน้า หรือว่าจะมาดูกันอัปเดตพลัง อันนี้คือวันแรกของผมนะ พลังอยู่ที่ร้อยพันหมื่นแสน 200,000 เลยนะฮะ เอาเรื่อง โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายฮะ